เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mobydick Channel ฮะ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Identity ไฟว์ อีกแล้วนั่นเองฮะ วันนี้เราจะมาทำการรีวิว skin ตัวสุดท้ายของลูกแก้วล่าสุดที่ Server Global นะฮะ จะเป็นคิวของ Hunter กันบ้าง โดย skin นี้จะเป็น skin ของตัวสาวกฮะ หรือว่าทางด้านของแมวเหมียวที่เรารู้จักกันนั่นเองสำหรับชื่อของ skin นี้ฮะมีชื่อว่า Princess Ozma ครับผมหรือว่าเจ้าหญิงแห่งออสมานั่นเอง โดยทางด้านของชุดของเขาจะมาในสีเขียวมรกตประดับไปด้วยทางด้านของเครื่องประดับมากมายฮะ น่าจะเป็นพวกมรกตอะไรประมาณนี้นะฮะ โดยเริ่มจากหัวเธอก่อน มีมงกุฎสวมใส่อยู่ฮะ แล้วก็มีอัญมณีสีเขียวอมฟ้าอยู่ด้วยนะฮะ ใบหน้าของเธอจะค่อนข้างจะขาวคล้ายๆกับสวมใส่หน้ากากนะครับผม ผมของเธอนะฮะ เป็นผมสีออกสีส้มๆแดงๆ ตัดด้วยสีขาว ชุดของเธอเป็นชุดคลุมยาวลงมา เป็นชุดสีเขียวมรกต โดยมีการประดับประดาไปด้วยเครื่องประดับอย่างที่ผมบอกไปก็คือเป็นอัญมณีสีเขียวมรกตแล้วก็มีสีน้ำเงินเข้มด้วย แมวของเขาฮะมีการสวมใส่หมวกแม่มด แล้วก็มีสีขนออกสีเขียวมรกตเช่นเดียวกับชุดของเธอเลย อาวุธที่ใช้ในการโจมตีฮะจะเป็นเหมือนไม้คทาของพวกแม่มดหรือพวกจอมเวทอะไรประมาณนั้น แล้วก็มีลูกแก้วเป็นมรกตฮะอยู่ตรงปลายของคทาด้วยนั่นเอง เดี๋ยววันนี้เราจะเล่น skin นี้ให้ทุกคนได้ดู ถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดู skin นี้พร้อมๆกันเลยครับผม และตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมที่เรียบร้อยนี่คือรูปร่างหน้าตาเต็มๆนะครับผมของ skin ใหม่ล่าสุดของสาวกที่มีชื่อว่า Princess Ozma นั่นเอง เดี๋ยวเราหาทางด้านผู้รอดชีวิตกันก่อนฮะสำหรับ perk ที่ผมเอามาจะเอามาซ้ายและล่างนะครับผมตรงนี้มีเครื่องช็อตช็อตนะฮะ เดินมาดูกันก่อนแล้วเจอรอยเท้ากันด้วยฮะปล่อยแมวเช็คกันก่อนว่าอยู่ตรงไหน ไม่แน่ใจว่าตัวอะไรเหมือนกันฮะตอนนี้มีอยู่ทั้งหมดสี่ตัวละครสำหรับ Survivor และตัวที่เราเจอคนแรกฮะเป็นแม่มดสาวนะครับผมหรือว่าแพทริเซียเองตรงนี้กระโดดข้ามมาแล้วล็อกขาแล้วตบไปก่อนหนึ่งแผลฮะ เอาละครับผม perk ที่ผมมาคือซ้ายและล่างเนี่ยจะทำให้ผมปลดล็อก skill ได้เร็วขึ้นครับ และตรงนี้ยังมีการวิ่งวนกันอยู่รอยเท้าค่อนข้างชัดเจนมากๆฮะแล้วปล่อยแมวรอบที่สองกันไปแล้วมีกันอยู่สองคนตรงนี้แล้วเข้ามาใกล้ๆยังไงแล้วตบร่วงไปเลยฮะเอาละครับผมร่วงไปก่อนเป็นคนแรกฮะแต่ว่ามีคาวบอย standby อยู่ใกล้ๆเดินมาตรงนี้กระโดดเข้ามาล็อกขาแล้วตบไปอีกหนึ่งคนครับ เอาละครับผมคาวบอยจะกล้าเข้ามาดึงหรือเปล่าฮะบาดเจ็บหนึ่งแผลแบบนี้ฮะ แล้วทางด้านสาวกเดินย้อนกลับมาจับหิ้วขึ้นมาคาวบอยวิ่งมาแล้วหลอกล่อกันก่อนจะดึงได้หรือเปล่าแล้วดึงว่าวไปแล้วฮะจับหน้าเก้าอี้กันไป เป็นคนแรกฮะถือว่าจับได้ค่อนข้างเร็วฮะและปล่อยแมวกันอีกหนึ่งรอบฮะ คาบอยแล้วโดนล็อกขาอยู่ตรงนี้แล้วมาแล้วก็โดดเข้ามาได้หรือเปล่าล็อกขาได้หรือไม่ล็อกเข้ามาแล้วตบร่วงไปเลยครับ เอาละครับยังไม่เห็นมีใครเข้ามาช่วยฮะจับคนนี้นั่งวางกันก่อนก็ดีฮะ ฮิวขึ้นมาเลยนะครับผมมีเก้าอี้อยู่ใกล้แล้วเห็นออร่าแล้วฮะ มีคนพยายามที่จะเข้ามาช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมครับ ตรงนี้จับนั่งไปก่อนฮะ เรามี teleport อยู่ฮะเดี๋ยว teleport ยัดเครื่องก็ได้ครับยัดเข้ามาตรงนี้เราช่วยกันไปได้ไม่ไกลแน่นอนฮะมาใกล้ๆรอ cooldown แมวเหมียวกันหน่อยฮะ แล้วตอนนี้ cooldown เรียบร้อยปล่อยแมวกันไป แล้วตรงนี้ยังไงกระโดดเข้ามาแล้วตบนี่แหละครับผมนี่คือทีเด็ดของสาวกฮะหากปล่อยแมวไปโดนทางด้านของ Survivor แล้วก็โดดเข้าวงได้เนี่ยจะล็อกขาและทำให้ Survivor ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ในขณะหนึ่งฮะ ตรงนี้แม่มดสาวนั่งเป็น phase ที่สองครับ skill หูชัดเจนมากๆทำการรักษากันอยู่ปล่อยแมวกันไปก่อนฮะแล้วออร่าตรงนี้เห็นชัดเจนมีอยู่ด้วยกันสามคนฮะ Perfumer วิ่งกระโดดมาแล้วโดนตีไปเธอแล้วช็อกไปเลยฮะแมวล็อกขาที่คาร์บอยกระโดดเข้าหาคาร์บอยกันไปก่อนล็อกขาอีกหนึ่งแล้วตบไปอีกหนึ่งแผลครับ น่าจะช่วยกันได้ทันเวลานะครับผม แม่มดสาวโดนช่วยมาแล้วแล้วคาร์บอยวิ่งอย่างนี้ก็เรียบร้อยดีครับผมโอ้โห ตรงนี้ cooldown เรียบร้อยฮะเราปล่อยแมวกันไปก่อนล็อกขาได้หรือเปล่าล็อกขาแม่มดสาวแล้วมาใกล้ๆจังหวะนี้กระโดดเข้าไปแล้วโดนสาบสาบไปก่อนฮะแต่ก็ล็อกขาแล้วไว้อยู่เหมือนกันฮะ โอ้โหแล้วยังวิ่งวนอยู่ฮะต้องจับคาร์บอยนั่งก่อนครับ เอาละฮะเดี๋ยวเราค่อยล่ากันต่อสำหรับแพทริเซียหรือว่าแม่มดสาวแล้วอยู่ด้านหน้าตรงคอนเทนเนอร์ฮะ สาวกไม่รอช้าฮะไล่ตามกันต่อเลยรอยเท้าชัดเจนมากๆวิ่งวนขวากันไปจะช่วยเพื่อนหรือเปล่าแล้ว cooldown แมวมาแล้วด้วยจังหวะนี้ปล่อยแมวกันไปแยกซ้ายและขวาแล้วตรงนี้เข้ามาอย่างไงฮะช่วยกันขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยต้องทำลายแผงไม้กันไปก่อนครับ ไม่งั้นน่าจะไล่ยากอยู่เหมือนกันต้องโฟกัสคนเดิมกันก่อนแม่มดสาวอยู่อย่างนี้แล้วเรียบร้อยแล้วครับผมบอกเลยว่าตายแน่นอนสำหรับรอบนี้ มีคาร์บอยฮะพยายามที่จะเหวี่ยงแส้ฮะ ทำลายแผงไม้กันไปสำหรับสาวก อย่างไม่หิวนะครับผมแล้วปล่อยแมวเบี่ยวอีกหนึ่งรอบแยกซ้ายแยกขวาแล้วเข้ามาใกล้ๆแล้วตีโดนหรือเปล่าแล้วตีไม่โดนฮะโอ้โหแล้วเฉียวไปนิดนึงครับ ตรงนี้ต้องจับหิ้วขึ้นมาแล้วฮะคาร์บอยยังไงต้องยึกยึกยักยักกันก่อนแล้วดึงว่าแบบนี้ก็เรียบร้อยเลยครับ สู่สวรรคาเก้าอี้ไปหนึ่งแล้วครับผม มองหาคนกันต่อฮะหูยังขึ้นชัดเจนรอยเท้าก็มีฮะ น่าจะเข้าโรงงานทั้งคู่เลยหรือเปล่าฮะตรงนี้เดี๋ยวเราปล่อยแมวเพิ่มเติมครับข้ามมาก่อนนะฮะ น่าจะเป็น Perfume โอ้โหแล้วอยู่ด้วยกันครับ ตอนแรกกะว่า Perfumer เนี่ยจะอยู่ขวาแล้วคาร์บอยจะอยู่ซ้ายฮะแล้วตรงนี้ อยู่ด้วยกันทั้งคู่ครับ พิเศษออสมาครับมาแล้วทำลายแผงไม้กันไปฮะโอ้โหไม่มีความอ่อนโยนเลยฮะสำหรับเจ้าหญิงคนนี้ ข้ามมาอีกหนึ่งรอบฮะคาวบอยพยายามที่จะเหวี่ยงแส้ แล้วดึงเพื่อนร่วมทีมกันมาแล้วครับผม แมวเหมียวยังไงไล่ตามกันมาแล้วตีได้หรือเปล่าแล้วตีไม่โดนฮะโอ้โหมันเฉียวไปนิดเดียว ไล่กันไปต่อฮะจะวิ่งฉีกด้านซ้ายหรือเปล่ามีบริเวณชั้นสองให้เล่นครับแล้วเลือกที่จะลงด้านล่างฮะแล้วลงมาจังหวะนี้ตีไม่โดนอีกหนึ่งครั้งปล่อยแมวเหมียวกันไปก่อนล็อกขาได้หรือเปล่าแล้วล็อกขาเรียบร้อยเข้ามาใกล้ๆแบบนี้ยังไงล่ะคาบอยแล้วหนีไม่พ้นแน่นอนแล้วตบแบบเข้าไปเรียบร้อยครับผม เอาละฮะคาบอยจะถูกจับนั่งเป็นรอบที่สองฮะ จับหิ้วขึ้นมาก่อนฮะเก้าอี้อยู่ไม่ไกลฮะอยู่ในโรงงานนี่เองครับ ไปฮะนั่งมาตาสั่งกันไปเหลืออีกสามเครื่องครับกับอีกสองคนเท่านั้นฮะ ตอนแรกกะว่ายังได้อีกเฟสแต่สุดท้ายก็ตายไปเลยแล้วตรงนี้มีการล็อกขาเข้ามามันยังไงต้องทำลายแผงไม้กันไปก่อนแล้วเดินเข้าไปแบบนั้นจะติดหรือเปล่าแล้วเข้ามาใกล้ๆแล้วโอ้โหแล้วติดทางด้านของอาวุธตัวเองแล้วตบร่วงไปเลยครับ คือเดินมาติดอาวุธของตัวเองนิดนึงที่ทำการปักหมุดเอาไว้ฮะตรงนี้ทำลายทางด้านของแผงไม้กันไปฮะมองหาเครื่องสั่นๆกันหน่อยฮะรอบนี้ยังไงต้องเก็บสี่ให้ได้ครับ ไม่เจอเลยฮะโอ้โหจะรอลงท่อหรือเปล่าครับ ไม่เจอฮะปล่อยแมวเช็คกันไปครับ ก็ถ้าเกิดอยากจะเก็บสี่นี้อาจจะต้องยอมให้เขาลุกขึ้นมาเองก่อนครับ จะได้แบบว่าไม่ต้องคอยพะวงนั่นเองครับ ระหว่างที่เล่นอยู่เพื่อนๆก็ดูทางด้านของรูปร่างหน้าตาของตัวสาวกด้วยนะฮะ ว่าชอบไม่ชอบสวยไม่สวยใครชอบยังไงก็ต้องรีบสุ่มแล้วฮะเหลือเวลาสุ่มอีกไม่กี่สัปดาห์เท่านั้นครับ แล้วตรงนี้ยังหาอีกคนไม่เจอครับ ไม่รู้ไปแอบอยู่ตรงไหนหรือว่าอาจจะดอดมาช่วยเพื่อนหรือเปล่านี่คือไม่มั่นใจครับ มองเอ้าแล้ว skill หูเกิดขึ้นครับเจอแล้วนะครับผมเป็นบุรุษไปรษณีย์แยกแมวแบบนี้บอกเลยว่าหนีไม่พ้นแน่นอนตบไปอีกหนึ่งทีก่อนเลยครับผม เอาแล้วครับผมบาดเจ็บกันไปแล้ว Perfumer ก็ลุกขึ้นมาเองได้แล้วด้วยฮะ แมวเหมียวของเราฮะสาวกจะต้องตามกันต่อครับ ด้านหน้ามีหน้าต่างอยู่ฮะน่าจะโดดได้ทันเวลา แล้วชาร์จแมวยังไม่สามารถใช้งานได้แล้วตีเข้าไปจังหวะนี้ไม่โดนแน่นอนอยู่แล้วฮะ เอาละครับผมมาดูว่าบุรุษไปรษณีย์ฮะจะยื้อให้เพื่อนได้นานแค่ไหนปล่อยแมวกันไปแล้วเห็นแล้วด้วยว่าท่ออยู่ไหนแล้วนี่แหละฮะมีการล็อกขากันแล้วด้วย เดินเข้ามาตรงนี้ทำลายแผงไม้กันไปก่อนครับ แล้วมาใกล้ๆต้องกระโดดเพื่อลดระยะเวลานะฮะในการไล่ล่า และลดระยะทางนั่นเองครับตรงนี้ข้ามหน้าต่างกันไปครับ โอ้โหคือเขาก็จุกได้โอเคอยู่นะสำหรับคนนี้นะครับ ส่วน Perfumer ก็น่าจะถอดรหัสกันต่อครับตรงนี้มีไม้แต่ก็ไม่พับครับ skill แมวยังใช้ไม่ได้ไล่ตามจี้ตูดกันมาแบบนี้แล้วเรียบร้อยเลยครับ ร่วงไปเลยฮะ มองหาเครื่องสั่นๆไม่เจออีกแล้วฮะ โอ้โหค่อนข้างเนียนมากๆฮะสองคนนี้ คือถ้าเกิดทางด้านของตัวส่งจดหมายเนี่ยลุกขึ้นมาได้แล้วเนี่ยเราตีอีกหนึ่งคนก็สบายๆชิวๆแล้วครับ ปล่อยแมวเช็คกันไป skill หูเกิดขึ้นครับ มองหาให้ดีแล้วอยู่ตรงนี้นี่เองฮะนักปรุงน้ำหอม มาแล้วครับสาวกฮะ พิเศษออสมาฮะจะเก็บได้หรือเปล่าแล้วมีลักบี้ฮะ สามารถฉีกหนีได้สักนิดหนึ่งครับผมทำลายแผงไม้กันไป เอาละครับผม Perfumer ฮะต้องเปย์ไม้เพื่อยื้อระยะเวลาของชีวิตตัวเองแล้วครับ และตอนนี้ skill แมวก็พร้อมที่จะใช้งานเรียบร้อยปล่อยแมวกันไปครับอยู่ตรงไหนแยกซ้ายแยกขวาล็อกขากันมาแล้วยังพูดได้อีกนิดหนึ่ง ไล่ตามกันมาใกล้ๆนะครับผมตรงนี้สามารถกระโดดได้ฮะแล้วโดดเข้ามาล็อกขาแล้วแบบเข้าไปเรียบร้อยฮะ บอกเลยว่ารอบนี้ไม่สามารถลุกขึ้นมาได้แล้วครับ คราวนี้ก็ตามหาทางด้านของบุรุษไปรษณีย์หรือ postman อีกแค่คนเดียวเท่านั้นครับ เมื่อกี้ผมจำได้ว่าผมตีเขาร่วงแถวๆนี้นะ อยู่ตรงไหนครับเอาแมวไล่เช็คกันก่อนนะอาจจะดอดไปรอช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจฮะ เดินหากันไปครับ แล้วปากหมุดกลับไปที่บริเวณคนที่ล้มเมื่อสักครู่ครับ เดินเช็คไปเรื่อยๆฮะหาทางด้านของ skill หูครับ มีหรือเปล่าตรงนี้ไม่มีนะ จริงๆเราจับนั่งเลยก็ได้นะครับสำหรับทางด้าน Perfumer ฮะเพราะว่า ตัวส่งจดหมายเนี่ยเขาเจ็บอยู่แล้วนะฮะก็คือเขาเข้ามายังไงเขาเข้ามาไม่ถึงทางด้านของท่ออยู่แล้วครับ เดี๋ยวเราเดินย้อนรอยกลับไปที่คนเดิมกันก่อนฮะเผื่อเขาจะดอดมาช่วยกันนะครับแล้วมีการช่วยกันแล้วไปที่เรียบร้อยแล้วด้วยฮะ ปล่อยแมวกันไปจะเจอหรือเปล่าครับ โอ้โหใจกล้ามากๆฮะย้อนรอยกลับมาช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมฮะ น่าจะเดินอ้อมแมปเลยนะครับเมื่อสักครู่ ใช้แมวในการช่วยหาหากแมวอยู่ใกล้ Survivor ก็จะแสดงออร่าขึ้นมาแล้วตรงนี้ฮะผมเห็นแล้วด้วยนะครับผมสองคนอยู่ด้วยกันครับทำลายแผงไม้กันไปฮะเดี๋ยวเราเดินเอาทางด้าน Perfumer กันก่อน มาแล้วสาวกเดินเข้ามาจังหวะนี้เรางาเข้าไปแล้วเรียบร้อยฮะฉีดน้ำหอมก็ไม่ช่วยอะไรครับ แล้วเหลือคนส่งจดหมายอีกแค่คนเดียวเท่านั้นครับ ปล่อยแมวไล่เช็คกันไปเหมือนเห็นออร่ารอยเท้าหรือเปล่าฮะอยู่ด้านซ้ายตรงนี้ เดินหากันไปครับบอกเลยว่ารอดยากแล้วครับ ค่อนข้างจะรอดยากแล้ว เจอไหม skill หูไม่มีฮะ ยังไม่เจอครับแล้วมาแล้วครับผม skill หูเกิดขึ้น ไม่รู้ว่าแอบไปช่วยกันอีกหรือเปล่านะ ยังไม่เจอครับ skill หูหายไปครับ มีไม่เอ่ยมีไม่เอ่ยโอ้โห ถือว่าสองคนนี้ก็ยื้อเกมได้ค่อนข้างนานครับ อาจจะหนีออกท่อได้สักคนหนึ่งหรือเปล่า สำหรับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ skin นี้เนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะฮะว่าสวยไม่สวยหรืออะไรยังไงครับ เดี๋ยวเราจับพิวทางด้านของ Perfumer ฮะจับนักเก้าอี้กันไปเลยครับเป็นการบีบให้เขามาช่วยหรือว่ามารอลงท่อฮะ เดี๋ยวจับไปวางใกล้ๆกับทางด้านของบ้านเล็กนิดนึงครับ ก็วางตรงนี้ก็แล้วกัน โอเคสวยงามครับ มาหรือเปล่ามาหรือเปล่าเขาต้องแตะเครื่องเรื่อยๆครับ คือถ้าเกิดไปแตะเครื่องไซเฟอร์เนี่ยอีกาจะขึ้นหัวแล้วก็จะเป็นการแจ้งเตือนมาที่เราฮะ ตรงนี้ยังไม่มี skill หูครับ ส่วนแมวเหมียวเราพอจะใช้งานนะปล่อยเช็คกันไปก่อนฮะ เผื่อจะมาช่วยเหลือกันนั่นเองครับ แล้วมีการช็อตเกิดขึ้นแล้วนะครับผมนั่นก็คืออีกาขึ้นครับ คือไม่ได้แตะเครื่องเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยอีกามันจะมานั่นเองแล้วเข้ามาแล้วจังหวะนี้ฮะ เจ้าหญิงแห่งออสมาของเราฮะจะเก็บได้หรือเปล่า เดินเข้ามาแล้วบริเวณนี้ไม้เพื่อนใช้ไปเกือบหมดแล้วฮะ เดินเข้ามาใกล้ๆแล้วบอกเลยว่าไม่รอดแน่นอนนะครับผมเอาละฮะสวยงามเกมนี้ฮะเก็บสี่กันไปฮะแล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงนะครับผมเกี่ยวกับความสามารถของเจ้าสาวกหรือแมวเหมียวหรือว่าจะเป็น skin ของเขาสวยไม่สวยไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยใครอยากดูตัวอะไรยังไงก็บอกผมมาหน่อยแล้วกันนะในคอมเมนต์แล้วกันนะครับวันนี้เก็บสี่เรียบร้อยนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบฮะก่อนจากลากันไปฮะหากไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้กับ MOBYDICK Channel กันไว้ด้วยวันนี้ผมน่าจะลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ